สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อ ส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาว มีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 21 มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อ ส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวไม่มีส่วนลดให้ 20% นะคะ ทางแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบและก็โทรไลน์เพื่อนๆสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้ช่องคอมเมนต์ที่ไม่ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ ไปดูกันได้เนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอดู Main Energy ก่อนนะ ขอดู Main Energy 1ใบค่ะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ไพ่หลัก Main Energy หลักของคุณคืออะไรคะ 5 ดาบค่ะ 5 ดาบชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเนาะ หรืออาจจะคิดถึงใครก็ได้นะ แต่ในที่นี้ไม่รู้สึกว่ามีคนนึงเสียดาย ไม่คุณก็เขาอะเสียดายนะ เสียดายแล้วก็ รู้สึก ไม่น่าเลย บางคนเลิกกันไปกลายเป็นคนรักเก่าสาเหตุที่ทะเลาะกัน ไม่ใช่มือที่สามอาจจะเป็น ความมีตัวตนตรรกะตัวตนชอบเอาชนะไม่ยอมกันนะคะสุดท้ายแล้วก็ ต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนก็ต่าง อยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันแล้วสุดท้ายก็แพ้ทั้งคู่ แล้วตอนนี้กลับมีคนหนึ่งที่ เหมือนกับ มานั่งคิดนั่งเสียใจว่าเออทำไมวะทำไมแบบ เป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมตอนนั้นไม่คิดอย่างนั้นทำไมตอนนี้ไม่ ทำไมตอนนั้นไม่คิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะมันเกิดการเสียดายแล้วก็อยากจะย้อนอดีตกลับไปแต่มันก็ย้อนไม่ได้ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ main energy นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดเนาะมาดูความคิดความรู้สึกกันก่อนนะคะ ขอดูความคิดความรู้สึกนะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่คิดถึงคนรักเก่าคุณนะคะคิดแล้วก็รู้สึกไงกับเขาคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่9เหรียญ Emperor 8เหรียญค่ะ ไพ่เดธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันก่อนแล้วค่อยอ่านทีเดียวนะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงคนรักเก่าของคุณตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงคะ The Fool ค่ะ1ไม้เท้า6เหรียญ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาว ราศีเมษลัคนาเมษราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ แถวบนคือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาและแถวล่างคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คุณ พยายาม move on นะคะพยายามจะเป็นโสดอย่างมีความสุข นะคะ แต่ ลึกๆแล้ว คุณก็ยังแอบคิดถึงคน ที่เลิกลากันไป ยังแอบคิดถึงเขาทั้งๆที่ก็รู้ว่าเอ้ยมันจบไปแล้วมันสถานการณ์ทุกอย่างมันนิ่งแล้วมันอาจจะติดต่อกันไม่ได้แล้ว นะคะ หรือไม่ควรติดต่อกันแล้วอะไรประมาณนี้แหละนะคุณพยายาม จะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่ลึกๆแล้วยังคิดถึงนะคะภายนอกมองว่าสบายดีภายนอกมองว่านิ่งๆอ๋อเอาอยู่นะคะแต่สุดท้ายลึกๆแล้ว เวลาที่คุณเหงาคุณก็แอบคิดถึงเขานะคะ แถวล่างคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ไม่รู้สึกว่าเขา รู้สึกว่าเขาได้ถูกปลดปล่อย ได้มีอิสระอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาค่อนข้างที่จะยังมี อารมณ์โกรธแล้วก็ ยังรู้สึกไม่พอใจคุณอยู่ นะคะ แต่ก็พยายามที่จะให้อภัยแล้วก็จบกันไป นะคะ เนาะคนหนึ่งพยายามที่จะ ไม่คิดถึง พยายามที่จะ move on แต่คนนึง move on ได้แล้ว แล้วพยายามที่จะให้อภัย พยายามที่จะไม่โกรธ ไม่โมโห นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ความรู้สึกของคุณและเขาสลับกันได้นะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนรักเก่าของคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าหากว่าใครที่รับฟังแล้วก็รับชมรับฟังแล้วก็เสียงเบานะคะ รบกวนเร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่6ไม้เท้า 1ถ้วย 10ถ้วยนะคะ The Moon ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะ คิดถึงชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะ กรกฎมีนพิจิกโดดเด่นมากๆในชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เอาคำอนาคตนะคะ บอกว่า ในอนาคตอันไกลนะคะ อาจจะ ไม่กลับ มันจะไม่มีการวนกลับมาแล้ว ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างประสบผลสำเร็จ ต่างคนต่างมีครอบครัว มีคนรักแล้วนะคะ สุดท้ายความคิดถึง สุดท้ายความ ผูกพัน เรื่องราวต่างๆ คงต้องเก็บซ่อนไว้ ไม่เปิดเผยออกมา เป็นแค่ความทรงจำเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำไปแรกได้เป็นไพ่10ดาบ ควีนถือไม้เท้า ไพ่4เหรียญนะคะ และเป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ ชัดเจนค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าอะไรที่มันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป เราไม่สามารถที่จะหมุนย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้ ดังนั้นนะคะ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนรักเก่า แล้ว move on มองอนาคตข้างหน้า นะคะ อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป เก็บแต่เรื่องราววันเวลาดีๆไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ move on ดีกว่านะคะ อย่าไปยึดติดผูกติดกับอะไรที่มันจบไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ในช่องคอมเมนต์ที่ไมค์ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ